เทสการทำงานรถ Mazda นะครับ เจ้าของรถจะมารับรถนะฮะก็เช็คการทำงาน ก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่ง รถจอดรออยู่กลางแดดนะครับ แอร์ตัด แอร์ทำงานนะฮะคอมทำงาน เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานนะครับ รถจอดกลางแดดนะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่220แอร์ตัดต่อดีนะครับแอร์ตัดต่อดี ความเย็นในรถตอนนี้นะครับ 7-8 องศา 7-8 องศา ปรับความเย็นที่18นะครับ18วัดซ้ายขวาดูเลยนะ 7.7 กับ 7.3 นะ 7.7 กับ 7.3 ความเย็นทำได้ดีครับ ดูความเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่าง มีเช็ดกระจกด้านหน้านิดนึงนะฮะเพราะว่า มองออกไปแล้วเห็นคราบนะฮะ เรียบร้อยครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงาน นะครับ ระบบไฟต่างๆปกติทุกอย่างนะครับ รถเข้าเปลี่ยนตู้แอร์ตอน 99,828 กิโล เอาละครับ ก็เคลียร์สะอาดชัดเจนครับ ฝั่งนี้ โดนแดดน้อยนะครับอุณหภูมิในตัววัดอยู่ 25.3 ฝั่งนี้โดนแดดมากนะครับ 27.7 ดูรูปไอคอน กลมๆนะฮะ จะร้อนนิดนึง แต่ความเย็นออกช่องลมมา 7 องศาทั้ง2ช่องนะครับ ตู้แอร์รั่วน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกไปนะฮะ วันนี้แอร์รั่วนะควรให้ช่างรีบเช็คเลยนะครับ เพื่อป้องกัน คอมสึกหรอนะฮะแล้วก็มีเหตุมีเสียงดัง รถ Mazda 3 หลังเปลี่ยนชุดตู้แอร์นะครับ อุณหภูมิในร่มตอนนี้ 38 องศา ในรถช่องลมซ้ายขวาเย็นได้ 8 องศานะครับ แอร์ตัดต่อดี แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน เดินเบาเปิดฝากระโปรงในร่มอยู่ที่ 200 นะฮะ 200 แอร์ตัดครับ ประกอบท่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับทั้งในส่วนของ ท่อฮีตเตอร์ท่อแอร์ เสียงการทำงานเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะครับ ตอนนี้แผงแห้งๆอยู่ เปลี่ยนไดเออร์ให้นะครับ สภาพแผงด้านหน้าก็แห้งไม่มีคราบรั่วซึมนะฮะ ก็ เป็นในส่วนของตู้แอร์ที่รั่วนะฮะตู้แอร์ที่รั่ว ตั้งนาฬิกานะฮะตอนนี้ 4:18 นาที19 นาทีนะครับ รถเสร็จเรียบร้อยนะครับรถเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับในส่วนของ control พวงมาลัย ระบบต่างๆทำงานปกติทุกอย่าง นะครับ อะไหล่เก่านะครับของรถ Mazda 3 ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้ ตู้แอร์กรองฝุ่นไดเออร์วาล์ว มีลูกยาง O-ring แล้วมีน้ำมันคอมด้วยนะครับ test ความเย็นรถ Mazda 3 นะครับ กับตัววัดตัวใหม่ วัดช่องลมซ้ายขวา พัดลม เกือบแรงสุดนะฮะเกือบแรงสุดเหลืออีก speed เดียวก็จะสุดแล้วนะฮะ ในรถตอนนี้ซ้ายขวาเย็นเท่ากันนะครับ7องศา7องศา นะครับ ถือว่าผ่านครับตัววัดก็ผ่านความเย็นก็ผ่าน นะตัววัดก็ผ่านความเย็นก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว รอบเดินเบานะครับพัดลม หรือว่า เกือบ speed สุดท้ายนะฮะเหลืออีกขีดเดียว ลองกันเลยดีกว่าอีก speed หนึ่งหมดเลย นะฮะ ขึ้นมาที่8นะครับ มาที่7ปรับอุณหภูมิที่18องศานะครับ เดี๋ยวนะครับทำความเย็นได้ดี ชักเริ่มหนาวแล้วฮะ ประมาณนี้ก่อน แนะนำนะครับหลังเลิกใช้แอร์แต่ละวันนะฮะให้ปิด AC นะครับให้ปิด AC ก่อน ที่เราจะปิดพัดลมนะฮะ ให้ปิด AC ก่อนที่เราจะปิดพัดลม นะครับปิด AC นะครับ โอเค เสร็จแล้วปล่อยให้พัดลมมันทำงานไป ก่อนจะถึงบ้านสัก400เมตร นะ300เมตร400เมตร ให้มันไล่ ความร้อนนะฮะ ปิดก่อน มือไปโดนใส่ตัว ลิ้นอากาศภายนอกด้วยนะฮะ ก็ปิดก่อนนะครับปิด AC นะครับ ให้จนเป็นลมอุ่นๆนะลมอุ่นๆให้ระบายน้ำทิ้งออกให้หมด นะครับระบายน้ำความเย็นออกให้หมด ตอนเช้าจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับ แล้วก็ตู้แอร์ก็จะไม่ชื้นไม่ผุไว นะก็แบบนี้นะฮะเมื่อกี้ลงที่มาที่7ที่8ใช่ไหมเราพอปรับปุ๊บมันก็ขึ้นมาที่17นะ17พอเราถึงบ้านนะสัก300เมตร400เมตรเนี่ย นะ ถึงบ้านพอดีเลยก็ ปิดพัดลมปิดพัดลมแล้วก็ดับเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ดับเครื่อง ก็เป็นอันจบครับ การใช้รถแต่ละวัน ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งงาน รถ Mazda 3 แอร์ตัดต่อดีทุกอย่าง ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ครับ